ถ้าจะขออนุญาตเติมเชื้อเพลิงก่อนก็ใช้ประโยคว่า May I fill up my tank first? เอาทีละคำก่อนครับพี่เชษครับ May I
May I
เมื่อใดก็ตามที่ใช้คำว่า may I ก็เป็นการขออนุญาตครับ อย่างสุภาพ
ครับ
May I ตามด้วยสิ่งที่เราจะขอครับ fill up ก็แปลว่าเติมครับ fill up
Fill off
โอเค my tank
my tanks
first
first.
อันนี้จะเป็นคำที่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันลงท้ายด้วย st จะเป็นเสียงควบกล้ำ st first
First.
เอาเสียงสอเสือก่อนแล้วก็ค่อยเป็นทอทหารครับ first
First.
โอเค ตาท่านผู้ชมนะครับ ลองพูดตามอดัมนะครับ May I fill up my tank first? อีกครั้งหนึ่งนะครับ May I fill up my tank first? ขออนุญาตเติมเชื้อเพลิงก่อนนั่นเองนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับคำว่า first ที่แปลว่าก่อนแรกหรือไม่ก็ที่หนึ่งนะครับ ก็ลงท้ายด้วย st ซึ่งเป็นเสียงควบกล้ำนะครับสอทอนะครับ first first May I fill up my tank first? เก่งมากนะครับ